โอเค ขอบคุณ <laughs>
<laughs> โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็เราอยู่กันในเกม Overcooked สอง ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนั่นก็คือ
เย้
เย่ คุณคุณคือใครครับกรุณาพูด
<laughs> ชื่อดีวิวเรียกสั้นๆว่าฟาน นะจ๊ะ
เย่
จุ๊บจุ๊บ
เย่ เย่วันนี้เรามีเขาเขาเรียกอะไรนะ เรามีคุณปีศาจมาเล่นด้วย
เย้
ใช่เอาคุณ คุณเป็นหัวห้องอะไปเลย
ไปไหนวะ ไล่กูอีก นี่อะไรวะเนี่ย กด ยังไง
Save slot save slot save slot โอ้
อะไรสล็อตสล็อตนะ
อะไรสล็อตนะ นานี้ อ่ะ เอ้า โทษ
ด่านแรก คุยกับลาไซ
เอ้าไอ้ยวันนี้เราเราก็คิดก็รอคิดว่าจะมีบทพูด
อ้าว ไม่มีเนื้อลงเนื้อเรื่อง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
รอจบขี้เกียจคุยละ ไปดีกว่า
ไปอ่านแล้วด้วย เอ้า อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ <laughs> เริ่มมาอย่างงงๆ ไปอย่างงงๆ
โคตรงง
ขับรถ
เราไป
เอ้า
เรา
ให้ขับรถมาที่เดิมทำไมอะ ไม่เข้าใจ เออ อันนี้นี่
What the hell
โง่ทั้งคู่ <laughs>
<laughs> ทำไมคุณ ก้าวร้าว <coughs> วี
อ๋อไงเนื้อเรื่อง เราโง่กันตั้งงาน อูอาอูอู อูอูอาอูอูอา
เอาไมเสียงเกมดังจัง
อูอูอา
อยากปรับเสียงเกมจัง
อืม
เออ
เปิดตำรา Overcooked
เดี๋ยว
อืม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา แป้
What do you เนี่ย
What do you mean? Is that a is that the done easily?
ไม่รู้เหมือนกัน
แปลเอาเองแล้วกัน <laughs> ไปแปลเอาเองแล้วกัน
<laughs> เขาก็ให้มันรีบผ่านไปเถอะจริงๆ อูอาอูอูอย่างเงี้ย โอเค โอเค
เออเหมือนว่าให้เอาส่วนผสมทุกอย่างมา mix รวมกันแล้วก็ไปเสิร์ฟ อย่า
อืม
ใช
ให้กับ่ขนมปังซอมบี้พวกนี้นะครับ
ครับ
อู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 ้อูทำไมราชาต้องเต้นเนี่ย
เย
เลือดบ่นนะละจริงๆขอร้องแหละ จะให้ทำอะไรรีบไปทำไม่ได้ตัวอะไรด้วยเอาขนมปังมาเลย
ขนมปังขนมปัง มีตัวอย่างอื่นด้วยเหรอ
ก็เห็นมันตัวยาว
ขนมปังฝรั่งเศส
ๆเออเลิกอูเอาอูเอาไว้นะ
อยากเล่นแล้ว
เจ้าอยู่ไหนอ่ะเขาให้ทำอะไรมั่งให้กดอะไรมั่งเนี่ยอ่าให้กดในนี้อ่ะกดกดอะไรวะ
ลืม สสเปซบาร์เปล่า
ไม่ใช่เบรกบาร์ไม่ใช่
อ่าอะไรวะ เออ
อ่าอ่าเมาส์เมาส์เมาส์ใช้เมาส์เลยกันอ่ะคุณเอาไปหั่น
โอเคเออกดเลยนะกดกดกดเลยวะ กด อ๋อนี่นี่นี่คิวคิว
เออ อย่างนี้สิอ่ะ
โอเคเอาเอาไป
เอาจานมาให้เพื่อน
ลองปุ่มลองปุ่มปุ่มอะไรเนี่ย เอ้า
เอ๋ยไง
เนี่ยเอามานี่มานี่
ไปหั่น ไปหั่น
คุณเอามะเขือเทศไว้ให้ผมดิ
ไปหั่น เอาจาน
เอา เอ้ย
เออ
เอาไปเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเออ
ให้มันได้อย่างงี้เอาไว้
เอ้ยเอามาเอามาเอามาโอ้โหให้สกไกลเลย
เออนี่เออ
วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละเออ
เออเออ
เออ เอามาเอามาเริ่มมาแล้วอะ
เออเอามาใส่
เออ อะ อะ
เอ้ย
ไปต้องจานเลย
ขอโทษค่ะลูกค้าที่ช้าเพราะว่าพ่อครัวมัน
คุณคุณมามาแล้วลูก
งาม เพราะว่าเป็นหมา บ๊อกบ๊อก
เอ้ย
คุยกับลูกค้าอยู่โถเอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้
ทำไมคุณ โอ้ยลูกค้ารอเยอะแล้วลูกค้ารอเยอะบละ
เอาไว้เอาไว้ หยอเยอะลูกค้า
ยอเยอะมากเลยอ่ะเอ้ยเอาเอาเอาผักขาวไว้หน่อยเอ้ยผักผักขาว
ผักขาวอ่ะ
ไปหมดแล้วผักขาวคุณเอาไปเสิร์ฟ
อ่าไปไป
เอาไอ้ไอ้นั่นไปเสิร์ฟเอาไอ้นั่นไปเสิร์ฟ
ไป โอ้หยิบเองไม่เป็นไงลูกค้า
เอา
โตแล้วยังหยิบเองไม่เป็นอีก
เอ้ย โอ้ย
เกดีมาก
เราเราข้ามออเดอร์ดิเราอะ <laughs> เอา
กลัวอะไรอ่ะ
เราข้ามออเดอร์เห็นไหมแหละ
ไม่เป็นไรแล้วจริง
เอา ไม่เป็นไรเลย
ๆเออ
อะไรวะงงปุ่มอยู่เลย
เอาไป เออนั่นแหละ
คุณคุณเสิร์ฟคุณไปเสิร์ฟก่อน
เจ็บอะไรวะ
ไปเสิร์ฟ
เจ็บอะไร
โอ้ย โอ้ยอย่าแล้ว
แล้ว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 สู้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 เอ้ยเอาไปทำไมวะกูจะเสิร์ฟ
โอ้ย ไม่นะไม่นะ อันนี้เอาไปเสิร์ฟได้เลย
อันนี้ <laughs> อันนี้ไปเสิร์ฟได้เลย
โอ้ย เนี่ยเอาไปเสิร์ฟเร็วเร็ว
เจ้าหมางุ่มง่าม
เร็วเร็วเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเลยนะเสิร์ฟเสิร์ฟ
เฮ้ย
ขอไปเลิก
<laughs>
เฮ้ยผ่านไปละ
อูอาอู
อุอะอุอะ เอออ่า
อืม อืมอืม
อ่า
ผ่านไหมเนี่ย
อะไรบ้าง
ผ่านแหละจริงๆ
<laughs> ยังมีเสียงสับอยู่เลย
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงเบามาก
คุณทำเสียงเบาอ่ะ
ทำเสียงเบาเดี๋ยวเปิดก่อน
เสียง เสียงเพลงมันเบามากเลยตอนเนี้ย มันมันปรับไม่ได้อะมันต้องไปปรับที่หลัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป
เอ้ยมันต้องไปปรับข้างนอก ตรงนี้ดีตรงนี้
ไปไปไปออกออกออก
ออกออก ติงติง
อ๋อหนอหนอ
เอ้าอยู่ไหน ไปไหน
หนอ
<laughs> คุณ
หนอ
เดี๋ยวเราเคยเล่นด้วยกันได้วยเหรอวะ
ไม่เคย อันนี้สามดาวแล้วอ่ะ
เออ
นี่สามดาวแล้ว
อ่ะงั้นเรารีรีไหมไม่รีเหรอ่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เราไม่เคยเล่นด้วยกันหรอก
ไม่ไม่เคยเล่นนี่ผมไม่มีสกอร์
เออ
แต่คุณเคยเล่น ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่มีสกอร์
เอออันนั้นแหละ
เอากุ้งเอากุ้งกับปลามาหั่น โอเค ไอ้
อ๋อ
หั่นหั่นรอหั่นรอ
ฮะฮะ เอ้ย
เฮ้ยโยน
กู
โยนโยนกุ้งคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้
ได้หมดอะ ผมเป็นใครเห็นผมเป็นใคร
เฮ้ย โยนกุ้งเลย เฮ้ยมันกดแดดยังไงอ่ะ คุณปลาออเดอร์ปลารัวมาก
ยังไง อืม
เอ้ย
อืม
คุณ คุณกุ้งกุ้งยังไงกุ้ง
เองก็มาไว้ตรงนี้นี่เดี๋ยวเอ้ย อ้าว
บอกว่าเอากุ้งมาปลาทำไม
<laughs> เออ
เดี๋ยว เอ้ย
นี่ลูก
ปลาล้น
ลูกค้าสั่งปลากันเยอะแยะเนี่ยก็เอาปลาให้ลูกค้าไปดิมันหยิบเองไม่เป็นไงลูกค้าเนี่ยอ่ะ
โอ้ย
อ่า อ่า
คุณเอาแต่กุ้งก่อนนะตอนเนี้ย <laughs> เกินนะเกิน
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวจัดการเอง
โอเคโอเคงั้นอย่าวางจานให้ เชฟครับเชฟครับ
อ้าว <laughs> แย่งอาชีพชีอิ
<laughs> เชฟครับ ไม่เชื่อ เชฟ อ่ะโอเค
เอ้า เอาสักอย่างลูกค้าอย่าอย่าอย่า
ก็จาน
<laughs>
หยิบจาน เดี๋ยววางให้ครับเชฟ เดี๋ยวผมวางให้
อย่า อย่าอย่า เออ เอาไปเลย
ผมเสิร์ฟให้ด้วยครับ
โถเอ้ย
<laughs>
เสิร์ฟยังไงไม่เสิร์ฟแย่งฉันเชื่อสายเสิร์ฟ
เออ
สับสนปุ่มเอาไป เอาไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกุ้งเอามาทำไม
เอาไป
เออเอ้ยเอาจานหยิบจานไม่ได้หยิบเอา หยิบ
เอาไว้ ชอบกันนักละ
เอ้ยกุ้งไม่เอา
กินเยอะๆ
เอา ไอ้ชิ
เออเอาไปเอาไว้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาไปกุ้ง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 
<laughs> ปลาล้นตลาดอะ
อะไรวะเนี่ย โอ้ my god
เงี้ยแหละ เดวิล
เออ
นักหั่นปลาพบเป็นแมวเจ้าหมาน้อย
เออ
เมียวเมียว
ผม ผมเสิร์ฟเฉย
<laughs>
เดี๋ยวนะดูปุ่มก่อนไหม ปุ่มแดดปุ่มอะไรวะ
กูไปดูเลยผมจำได้ว่าปรับไปแล้ว แหวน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 
นี้ ยูหันสเปซบาร์คลิกแดดคือ W อ๋อ
เชิญเชิญอ
โอเคโอเคโอเคี
อื
เฮ้ยเอาคนใหญ่เลยทีนี้
อ อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วมา โอ้โห
ไปสิบเอ็ดนาทีแล้วจบคลิปจบคลิป
เดี๋ยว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  หั่นปลาเอาข้าวไปต้มห่อสาหร่ายโอเค
<laughs> เวลาจำกัดครับ หันปั๊บ
มามาอย่าผมอย่าผมทำข้าวให้ผมทำข้าวให้
หัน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  อืม
โอ้โหมีคนเดินด้วย
วุ่นวายจริงๆ ลูกค้าร้านนี้
วุ่นวายจริง
อ่ะ เขาให้ทำอะไรอ่ะอ่ะ เอาข้าว
เอาห่อไงห่อห่อห่อ
เอาข้าวเอาข้าว
เอามามาค่ะ
เสิร์ฟด้วยเสิร์ฟด้วย
โอเคเออเสิร์ฟเสิร์ฟหยิบป้าแล้วไป ขอขอหนะครับขอ ขอ ขอจานเออ
อย่างงงอย่างงงอย่างงงลูกค้ารอลูกค้ารอ
เอ้ยเอ้ยข้าวข้าวข้าว
อย่างงงอย่างงง ฉันจ้างเธอมาเพื่อทำงาน
<laughs> ขอโทษครับ
ข้าวข้าวอ่ะข้าวทำไมไม่หุงข้าวอะไร
ผม หุงอยู่ หุงอยู่เดียวเอาข้าวข้าวไม่เอาข้าวยังไม่สุกครับ
<laughs> โถ่เอ้ยเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
เอามองไม่ครับมองไม่
กู
<laughs>
ผม
จาน
ผมจะไล่คุณออก
จานเปล่า โอ้ย
ไปเสิร์ฟดิคุณ เอาข้าว
เสิร์ฟแล้ว
ไม่เอา
เออ คุณข้าวมีข้าว
ข้าวมีข้าวเออก็ข้าวมีข้าวไง
มีข้าวมีข้าว
อ่ะปลาหมดหั่นเป็นเชฟหาอะไรไม่หั่นของ หั่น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 นั่นแหละ
หั่น
หั่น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  ขอเขียน
เอ้ย
ขอเขียงเพิ่มครับ ล้างจานครับล้างจาน
เอ้ย
ข้าวข้าวข้าวไม้
เอ้ยหมอหมอข้าวข้าวข้าวหมอ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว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  เออ
โอ้ยโอ้โหลงหม้อพอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับ
เกะกะเกะกะโลกจริงๆ
โอ้ย หม้อหม้อข้าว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 
คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนละ
โอ้ยแล้ว
ขอโทษขอโทษ เกะกะ
อ่ะเอา
ลูกค้าก็รอกันจะเล่นกันทำไมเนี่ยเห็นอยู่สองคนในร้านเนี่ยฮะ
มีอ่าบอบอข้าวบอข้าว
เอาไป <laughs>
อ่ะโอ้ย เสิร์ฟเสิร์ฟโอ้ยเอาหม้อไว้กูทำไมจ้า
เอาปลามันเอาไปเอาไปเอาไปทำไม
เอา เอาสาลายไป เอาไป
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วชีวิต
มือไม่หยิบสาหร่าย
<laughs>
เสิร์ฟไม่ได้ในมือหยิบสาหร่ายอยู่
เราต้องแบ่งหน้าที่กันเกมเนี้ย
เราต้องดูก่อนนะเนี่ยว่าเราจะทำอะไรกัน
หมอนหมอนหมอ
โอ้ ไปไหน
<laughs>
ไป โอ้ หนึ่งสามสาม
มีล้างจานด้วยไหมคุณ
โอ้มีล้างจานด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหพระเจ้าฉัน
อืม
เออ
ข้าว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 พื้นข้าวตกข้าวตก
เออ
เฮ้ยอันอ่ะอันนี้อันนี้ใช้แตงกวาอันนี้ใช้แตงกวา คุณมันส่งให้คุณยังไงวะ อ่ะ คุณกดไลค์ส่ง
อะ ผมตั้งปุ่มไว้ปุ่มคุณไม่เหมือนผม
เอ้ยเอาไว้ผมทำไมอ่ะ คุณเสิร์ฟไม่ใช่เหรอฟังคุณอยู่ทางนู้นอ่ะ
เออว่ะ sorry sorry เอ้ยทำไม
ข้าวข้าวข้าว
เฮ้ยชีวิตทำไมมันรันทดจังวะ
เอาแล้วเอ้ย <laughs> ไม่ได้ทิ้งอันเนี้ยทิ้งเลย
<laughs> ทำไมมันพังหมดเลย
รีไหมรีรี
ลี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 ข้าวสารสังขยางให้เลย
รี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  เอออะ
ลีลีลีงงอยู่ ใจเย็นนะ
พอดเกมก่อนไหมพอดพอดเกมก่อนไหม
อ่า
อันนี้คือถ้าไม่มีใครกดมันก็จะอยู่อย่างนี้ถูกป่ะ
อ่า
เออ ก็คือฝั่งกูอะมันมีล้างจานมีหม้อมีหม้อข้าวมีแตง
<laughs> อ้าวไปละ โอเคโอเค
กุ้งอย่างเดียวกุ้งอย่างเดียวเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
ไป
แล้วก็ เออเพราะว่าจานจานมันมาอยู่ฝั่งกูเดี๋ยวกูล้างให้
ดีมาก
ขอข้าวด้วยครับ
ไม่ว่าง
อ้ายไปไหน งงกับปุ่มอยู่นะตอนนี้
ทำไมมันทำไมมันโยนจานไม่ได้อะ
ไอ้จานแตกไอ้บ้า
เอาก็จานพลาสติกไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าวข้าวข้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวว่าไม่มีไม่มีที่ใส่ข้าว เอ้ยหม้อเอาไปเลย
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว
เอาไปหม้อเลย แตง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  เอ้ยเยอะเยอะโอ้โอ้เต็มเต็มหม้อเต็ม หม้อเต็มจานเวลา ล้างจานก่อนสักครู่ครับล้างจานอยู่
<laughs> แล้ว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 
โอ้แล้วล้างทีละใบ เอาเอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเออเออเออ
โอเค
โอเค
ข้าว เอออ่ะบาย
เอ้ยข้าวข้าว ข้าวอ่ะข้าว เอ้ยโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ เมาส์ไอ้ไม่ใช่เมาส์ไอ้อะไรนะคีย์บอร์ดสลวนมากตอนนี้
เกะกะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ ข้าวเต็มพื้นอ่ะ
คือ
ข้าวเต็มพื้นจัดเลย จานก็ต้องล้างข้าวก็ต้องหุง
<laughs> ร้านนี้มันไม่มีคนมาสมัครจริงๆอ่ะ
อะไรเนี่ย กุ้งกุ้งกุ้งขอกุ้ง กุ้งสองที่ครับไม่ใช่แค่กูชี้ให้ลูกค้า
<laughs>
ให้ให้ลูกค้าขอบคุณ
เขาเรียกความทนไม่ไหวทนไม่ไหวกูก็ทนไม่ไหวแล้ว
ว้ายกุ้งกุ้ง เอ้ากูล้างไม่ได้ <laughs> ไปหมดแล้ว กุ้ง
แค่ดูข้าวข้าวล้น
ข้าวเต็มโอ้ยกุ้ง
ทำทำแค่เมนูเดียว
เอ้า
ตอนนี้ทำแค่เมนูเดียวแล้ว กู
กุ้งโคตรวุ่นวาย
ทำ
กุ้ง
ชีวิตทำทำแค่เมนูเดียวคือกุ้งฮะชีวิตอะ
เฮ้ย
<laughs> เมนูอื่นไม่เอาแล้วไม่สำคัญกับโลก
ไม่แล้วคือแม่ก่อนได้นะมึงให้ความสำคัญกับแบบข้าวปั้นมากอะ
ค่ะ
<laughs> กุ้งแม่งมาก่อนแต่กุ้งแม่งไม่ไปก่อน
โยน
เฮ้ย
ไป
<coughs>
อ่าด่านนี้ <coughs> ด่านอะไร
เสียงหายเลยอะ
<laughs> เออยี่สิบนาที
เออกดแดะกดโอเพิ่งสอนกูเหรอ
<laughs>
ขนาดรู้ว่าปุ่มแดชอยู่ตรงไหนกูยังงงกับชีวิตอยู่เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอา สับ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 แล้วก็ทำอะไรวะ ทำเอ่อปลาเออปลาเออสับโอเค
มอมอ
เอ้ยไม่เอา ไปอยู่ตรงเขียงไอ้ไอ้แบบ
มออยู่ข้างล่าง
สับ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  เออ ตุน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 ไว้ก่อนเอ้ยไม่ไอ้อะ อืมไอ้เฮนโมโมไม่โมไม่ <laughs> What the fuck
<laughs> ไอ้เกิดผิด
เอ้าเอ้า
<laughs> อาจารย์ที่ไหน อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวข้าว
เอ่อแตง แตงข้าวเอ้ยแล้วจานอยู่ไหน <laughs> จานไหน
ไอ้อันนี้จะได้เสิร์ฟไหมเนี่ยเอามา
ไม่ไม่
อย่าบังดิ
ไม่หม้อไม่หม้อไม่
เออได้หนึ่งอันละ ทั้งชีวิตได้แค่หนึ่งอัน
เอ้ยได้สองอันแล้วผมเอาไปเสิร์ฟแล้วอันหนึ่ง คุณโยนแตงกวามาให้ด้วยดิ
อ่ะไปอ่ะเก็บ
เออขอบคุณ
อ่ะ
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว อะไรเนี่ยที่ตุนโอเค
<laughs>
มีล้างจานด้วยโอ้ my god
เอออย่าอย่าล้างให้อย่าล้างให้เออวางวาง
เออโอเคโอเค
วางวาง เอาไปมาล้างโทษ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 เอ้ย
มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ล้างล้าง เดี๋ยวกูหั่นหั่นวัตถุดิบ
อือ อือ อือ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 
ว้ายไม่นะลูกค้าจะ complain
ปล่อยลูกค้าเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้ว เออเออข้าวข้าวโอเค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 ลูกค้าครับลูกค้าครับมาแล้วครับ อ้าว my god ช้าเลย โอ้ my god เอาข้าวข้าวกับข้าวแตง อ่ะ ลูกค้าครับใจเย็นครับขอสาหร่ายนะครับ อ่ะ ลูกค้า ใส่ จะเอ้ยหยิบหนัง เอาโอ้ยไปหมดละ ไปหมดละ อะไรวะทำไมมันชรวนกว่าเดิม อ้า เฮ้ยอันนี้มันงงงเพราะว่ามันหลายๆอย่าง
ยังล้างจานอยู่เลย
เร็วครับครับเชฟ คุณมีเวลาเหลือไม่มากแล้ว
มาทำให้วะล่ะไอ้ห่าเอ้ย
เอ้ย
อ่ะ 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 เอาไปไว้นู่นให้หมดอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ข้าวหมดครับข้าวหมด
<laughs> ชีวิตนี้โยนอย่างเดียว <laughs> เออน้ำตาไหล
โยนอย่างเดียวแล้วมันได้สามดาวได้ยังไงวะเนี่ย
<laughs> สงสัยต้องโยนเยอะ
<coughs> โดนโยนเยอะๆโอ้ย
ๆเหนื่อยใจ
อ่ะบนฟ้าละดี
โอ้ย สนุกเลยวันเนี้ย
<coughs> หนุกเลย
สนุกเลยอะไร
แล้วมัน โอ้เดี๋ยวนะ
อ่า
เอาพาสต้าไปต้มเอา tomato
มันก็เหมือนแบบเอาข้าวมาต้มแหละคุณ เดี๋ยวจัดการเอง
อืม
แต่ไม่ทุกอย่าง
คุณมันโยโยนของยังไงเนี่ย
ก็ไม่รู้
ผมเคยทำได้อยู่อะแต่ผมจำไม่ได้มับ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 
อ่ะเดี๋ยวโยนให้อ่ะ
เออ
ไป
ทางนี้ไปทางนู้นทำไม
เอาก็เห็นคุณเดินไปทางนู้น เอาเอาไปทางนู้นแล้ว เอาไปนู่นละ
อะไปดูแล้ว
อืม my god อ่ะฮัน ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ ไป
โอเคเอา กำลังจะวาง ลงหม้อพอดีเลย
อ่ะยังไม่สุด อ่าไป
โอ้โอ้ไหลไหลไหล ลองกดปุ่มมั่วๆเผื่อได้
เอ้ยไปเอาอันนู้นก่อน
เฮ้ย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 
ไปเอาอันนู้นก่อน
เอาไม่ไม่นะ เอาแล้วกระทะไปไหนอ่ะ
ไอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เอ้ย เฮ้ยเอ้ย
ไอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้ เอาโยน ไฟไหม้
นู่นนู่นไม่อ่ะนู่นเอ้ย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอ่ะอ่ะเอาติด
อ่ะเอ้ย
อ่าฮ่าฮ่าเพื่อนเพื่อน
ไม่ติดไม่ติดออกมาเพื่อน
เอาละ
<laughs> ไม่ไม่ติด
เงี้ยแหละเป็นคนชอบความอลังก็อย่างเงี้ยแหละ
นี่ยังเสิร์ฟยังไม่ได้สักอันเลยวะเนี่ย อย่าเพิ่งอลังยุ่งกับตรงนี้ก่อน
เพื่อนมันไม่ดับอ่ะ
หยุด มันมันไม่ได้ไฟไหม้ตรงนั้นนะ
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ดับอย่างงี้
เอออ่ะ หัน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  คุณเราเพิ่งเสิร์ฟไปชานเดียวเองคุณ
<laughs> กำลังงง
อืมกำลังงงกำลังงง
<laughs>
กดอะไรทิ้งวะ กดลองกดทุกปุ่ม
คุณ จานจาน
จานไม่มีไม่ได้ล้าง
อย่าวิ่งไปเอง อย่าอ้วจัดการเอง
เดี๋ยวเออกูดูปุ่มใหม่อีกรอบดิ
จับร้านนี้เจ้าไปโดนปุ่ม ไม่มีใครเสิร์ฟเลย
อ๋อนี่ไง
เอาทิ้งเฉย
เสิร์ฟไป <clears throat> เสิร์ฟไปแล้วรอบหนึ่งไงเสิร์ฟไปแล้วแต่ทีนี้เราต้องต้องการจะอ่ะ โอ้ยจะจะเอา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  อย่าอย่าอย่าล้างจานให้อย่าล้างจานให้
แล้วใครมันสรรหาเอาไอ้นี่มา
อ่ะขอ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 
เอาเลยวาง
โอเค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  ขอ จานมันไปไหนวะ
จานนี่ไง
<coughs> อ๋อโอเคเห็นละ
คุณเอ้ย
เอ้ยผมขอโทษครับเชฟผมผมผิดพลาด เจ๊
<laughs>
กระทะยังไม่
จัดการไปก่อนแป๊บนึงอีกเอาวัตถุดิบก่อนเอาวัตถุดิบก่อน
เชฟเชฟเชฟไม่ไม่ไม่เอาวัตถุดิบก่อนมันทำไหมแล้วตอนนี้
ล้างจานอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไอ้เชฟ
ไอ้เหี้ย อะไร ล้างจานอยู่เลยหม้อนี้ไม่มียังไม่ต้มสักที
ต้มแล้วนั่นน่ะ ต้มจนไม่รู้จะต้มยังไงแล้วเชฟ
ไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บนึง
อ้าว เฮ้ยอะไรเอ้ย ไม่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 เหลือแล้ว
เอากดผิด
อ่ามะเขือเทศไปไหนอ่ะ
กดไม่มีเวลาหั่น
เอาเลย อย่า อย่ามา เอาเอาล่วง เฮ้ยอะไรอะไรยังไม่อะไรยังไม่อะไรยังไม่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 อุ้ยทัน อะไรเนี่ย
อะไร
แล้วจานมีอยู่สองใบคุณข้างล่างข้างล่างข้างล่างหม้อไหม้หม้อไหม้
เอ้ยหั่น อ้าว <laughs> เป็นฉันฉันจะไม่มากินร้านนี้
ไม่ขายให้ใครก่อนเนี่ยลอยอยู่บนท้องฟ้า
<laughs> ก็ทำเสร็จแล้วก็เอาลงไปข้างล่างเลยไงคือจานร่อนรู้อย่างว่าจานบินน่ะรู้อย่างอ่ะ
อ๋อ อาหารจานบินก็มา
เออ เอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้คุณ CrazyBear ไปดูปุ่มก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>